สวัสดี เอฟ ซี ตัวนี้คือตัวที่ป้องกันเสียง ได้ เก้าสิบจุดเก้าเก้า เลยนะครับ แต่บอกว่าทำเสร็จตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะ แต่ไม่ได้มา รายงานเฉยๆนะครับ มันจะมี ไอ ซี สองชั้น แต่เวลาผมทำจริง ไอ ซี ตัวใหญ่นี้จะไม่มีนะ จะเป็นตัวเล็กๆนะครับ เนี่ยเล็กๆเหมือนใต้เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะมี ไอ ซี อยู่สองตัวเห็นไหมครับ นะครับ เวลาจะใช้ใช่ไหม เปิด ถ้าเราเปิด เอฟ ซี ใครดูนะครับ มอเตอร์ โอ้ย เดี๋ยว โทษทีนะครับ นี่ครับ มอเตอร์มันจะสั่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ผมเปิดมอเตอร์มันจะสั่นตึ๊ดๆเลย เห็นไหมสั่นสองที เมื่อสั่นสองทีแล้ว เอ๊ะ แล้วเราทำไงจะเล่นได้ เราก็ต้องมารีเซ็ตปุ่มนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันข้อมูลอันนี้มันผ่านข้อมูล ไอ ซี ตัวนี้ครับ เพราะเสียงเข้ามาแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ ไฟแดงจะขึ้นนะครับ ก็ดูกดปั๊บ เห็นไหมครับ ไฟแดงขึ้นแล้วครับ นี่ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ ถ้าปิดไฟแดงจะดับนะ ดู จึ๊บ นี่เลย เห็นไหมครับ ตัวที่ว่าป้องกันเสียงได้ เก้าสิบจุดเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ดู ไอ ซี ตรงบนตัวตัวนิดนึงนะ แต่เวลาทำจริงจะตัวนิดเดียวเองนะครับ ใส่ตัวเล็กครับ โอเค